สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้าและสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะสำหรับเบอร์โทรติดต่อทั้ง สาม สาขากุ้งจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เบอร์นี้ไม่ใช่เซลล์ของร้านนะคะวันนี้นะคะกุ้งจะมีรถไถคูโบต้ารุ่น L สามหกศูนย์แปด เอส พี เข้ามา สอง รายการนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไปชมนะคะ แต่ก่อนจะไปดูรีวิวกันนะคะ กุ้งขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถรุ่น L สามหกศูนย์แปด เอส พี ทั้ง สอง คันนี้นะคะ ราคาของ สอง คันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนนะคะสำหรับรถรุ่น L สามสิบหก นะคะ เป็นรถ เอ่อ สามสิบหก แรงนะคะ แล้วก็เป็นตัวขนาด สาม สูบ สอง เพลา แล้วก็ โฟร์ wheel นะคะ ระบบก็จะเป็นระบบเกียร์จะเป็นแบบ Synchro Shuttle เรียบร้อยแล้ว เป็นระบบเกียร์แบบใหม่นะคะ ลูกค้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันรีวิวที่ตัวนี้เลยนะคะ สำหรับรถทั้งสองคันนี้เป็นรถปี ห้าเจ็ด นะคะ ใบดันคานล่างเก็บสีเพื่อความเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะยางนะคะ ยางยังดอกยางหน้ายังสูงอยู่นะคะ ลูกค้ายังใช้ได้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวรถนะคะ นี่เลย กุ้งพาดูนะคะ สีตัวรถตรงนี้นะคะ ยังเป็นสีเดิมอยู่นะคะ ลูกค้ารอยมาก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารกันนะคะ เบาะเป็นเบาะเดิมนะคะ ชั่วโมงการทำงานของรถคันนี้นะคะ สองพัน สองพันสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงไมล์รถของร้านพูนเสมอแทรคเตอร์จะเป็นไมล์แท้ทั้งหมดนะคะ นี่กุ้งจะพารีวิวสภาพนะคะ ยางหลังนะคะ ดอกยางหลังยังดีอยู่นะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วกระทะเดี๋ยวกุ้งจะพาดูนะคะ รอบๆลูกค้าดูได้เลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ในสภาพที่ปกตินะคะ ไม่แตกนะคะ ช่วงท้ายรถนะคะ นี่เลยไม่มีรอยเชื่อมรอยดามนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีเปลี่ยนซีลล้อหลังไปแล้วนะคะ โซ่ข้างเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ นี่เลยสำหรับรถคันนี้นะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยนะคะ มาตรฐานของพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกรอง ไม่ว่าจะเป็นกรองโซล่ากรองอากาศกรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้ำมันไฮดรอลิกเราจะเป็นเติมให้นะคะนี่เลยห้องเครื่องคือแบบยังดีอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นรอยรอย mark ยังมีอยู่ทุกจุดนะคะ ลูกค้ารถสภาพคือค่อนข้างเดิมนะคะ เราทำสีแค่บางจุดเท่านั้นนะคะ เรามาดูคันถัดไปกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น L สามหกศูนย์แปด เอส พี เช่นเดียวกันปี ห้าเจ็ด เหมือนกันราคา สาม แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนสอบถามได้เลยนะคะ ไปเลยค่ะรีวิว สีสันมีการเก็บสีบางจุดนะคะ ใบดันคันล่าง ยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ สีตัวรถตรงนี้สีเดิมนะคะ เราไปดูห้องผู้โดยสารกันนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะแท้จากโรงงานนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เอ่อหลังคาเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เป็นหลังคาไฟเบอร์นะคะ ยางหลังดอกยางหลังยังดีอยู่สวยอยู่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้า นะคะ ไฟเลี้ยวไฟท้ายไม่แตกนะคะ นี่เลยสภาพ ข้างหลังนี้นะคะ เปลี่ยนโซ่ ให้แล้วนะคะ โซ่ข้าง ข้างหลังไม่มีรอยเชื่อมรอยดามเหมือนกันนะคะ รถไม่ได้มีสนิมเป็นรถไร่นะคะ ไม่ใช่รถนา สภาพรอบๆคันคือถือว่าดูดีๆเลยทีเดียวทั้งสองคัน เป็นรถปี ห้าเจ็ด ราคาเบาๆ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าหากสนใจ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะให้ช่างมาทดสอบระบบกันค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ช่างตั้มนะคะ มาทดสอบระบบกันนะคะ รถสตาร์ทติดง่ายนะคะ ไม่ต้องเผาหัวระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเรียนเชิญได้ที่พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาหนึ่งนะคะ หรือโทรเข้ามา ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางสามารถทำการจองออนไลน์ได้เลยนะคะ โดยการซื้อเอ่อโดยการเอ่อ add ไลน์เข้ามานะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ กุ้งจะส่งรูปส่งคลิปวิดีโอให้ และก่อนทำการจองนะคะ ถ้าตกลงราคากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนทำการจองทุกกรณีให้วิดีโอคอลก่อนเท่านั้นนะคะ กุ้งจะแนะนำลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะจองออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะร้านใดกับร้านใดก็ตาม ต้องวิดีโอคอลเท่านั้นขอคลิปวิดีโออย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพเขาจะไม่สามารถทำวิดีโอคอลกับลูกค้าได้เพราะเขาไม่มีรถ เพราะฉะนั้นทุกเคสทุกกรณีคุยราคากันจบแล้วก่อนโอนจองนะคะ ต้องวิดีโอคอลเท่านั้นนะคะอ่าเพาเพา พี ที โอ ทำงานปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันแรกนี้นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้าน ห้องเครื่องโอเคเลยนะคะ ลูกค้า น้ำไม่ดันนะคะ ห้องเครื่องแบบขนาดนี้คือดีมากๆเลยลูกค้า ไม่มีไอนะคะ ลูกค้า สนใจนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สามารถโอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าต้อง add ไลน์มาคุยกับกุ้ง ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ลูกค้าไม่มั่นใจ ไปเจอใครชื่อใครชื่อใดก็ตามให้โทรมาหากุ้งก่อนนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ add ไลน์คุยกันนะคะ และกุ้งมีการแจ้งเตือนนะคะ หมายความว่าถ้าลูกค้า ไปสนใจร้านอื่นแต่กุ้งแนะนำลูกค้าเพิ่มเติมนะคะให้วิดีโอคอลเท่านั้นถ้าเขาไม่ว่างก็ให้รอจนกว่าเขาจะว่างค่ะถึงค่อยโอนจองออนไลน์นะคะไอ้กรณีที่แบบพ่อค้าแม่ค้าอยากขายทุกคนค่ะแต่ไม่ว่างแบบเนี้ยเออแล้วแบบรอนานอะไรอย่างเงี้ยนัดกันแบบไม่ได้สักทีนึงให้รู้ไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะลูกค้าต้องระวังนะคะกุ้งแนะนำเลยถ้าโอนจองออนไลน์มีกรณีเดียวเท่านั้นวิดีโอคอลเท่านั้นนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพทำไม่ได้แน่นอน ลูกมิจฉาชีพจะไม่มีรถ แน่นอน สำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะมาตรฐานของเรานะคะคือซื้อรถไปใช้งานได้เลยนะคะเพราะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทุกกรองให้เรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะราคาไม่แรงนะคะสำหรับร้านพูนเสมอนะคะราคาอาจจะไม่ถูกเท่ามิจฉาชีพแต่มีรถจริงสภาพรถสวยนะคะรถดีนะคะ อ่าสำหรับคันนี้ห้องเครื่องก็สวยเหมือนกันลูกค้า น้ำไม่ดันนะคะลูกค้า น้ำไม่ดันเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ไม่มีไอออกมานะคะควันไม่ขาวค่ะ เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเบอร์โทรกุ้ง ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สำหรับสาขาอื่นๆหน้าจอนี้มีแล้วทั้งหมดนะคะโทรไปได้ตามเบอร์หน้าจอนี้เท่านั้นนะคะส่วนเบอร์อื่นไม่ใช่ของที่ร้านนะคะลูกค้าสงสัย อะไรสามารถโทรสอบถามกุ้งได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ